ช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้เรามีโอกาสได้มาอำเภอโอมุระ ก็เลยแวะเที่ยวที่สวนสาธารณะใกล้ๆกับสนามบินของจังหวัดนางาซากินะคะ วันนี้จะพา FC ทุกท่านมาดูหาดทรายที่ไม่ใช่ทรายค่ะ ก็เป็นหาดทรายที่อยู่ติดทะเลปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่มีทราย หาดทรายที่นี่ทำจากเศษแก้วทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเศษแก้วเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าไม่สังเกตดูผ่านๆก็เป็นหาดทรายทั่วไปเลยค่ะ เศษแก้วพวกนี้เขาลับคมหมดแล้วนะคะ ก็ไม่รู้วิธีทำของเขาทำยังไง แต่เขาเจ๋งมากเลย ก็สามารถเดินเท้าเปล่าได้เลยนะคะ ก็เห็นมีนักท่องเที่ยวมาเดินเล่นกันอยู่ ก็มีบางคนเดินลงน้ำด้วยนะคะ อากาศแบบ 14-15 องศา แต่กล้าลงเล่นน้ำนี่สุดยอดเลยค่ะ น้ำเย็นมาก เนี่ยเราเห็นเด็กๆมาเล่นวอลเลย์บอลกัน เราอยากไปขอเล่นบ้างค่ะ ไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลมานานแล้วอะ แต่เราก็ไม่กล้าไปถามเด็กนะคะ กลัวเขาจะกลัวชาวต่างชาติ หาดทรายแก้วนี้เวลาเหยียบมันก็จะเหมือนเราเหยียบเศษแก้วนะคะ เสียงมันจะดังกรอบๆแกรบๆยังไงก็ไม่รู้ โซนนี้เป็นโซนสุดท้ายของหาดไม่มีใครมาเลยนะคะ ไม่มีรอยเท้าสวยงามมาก ตรงที่ฝั่งพระอาทิตย์อยู่นั่นก็คือสนามบินของจังหวัดนางาซากินะคะ สนามบินที่อยู่กลางทะเล ถ้าเราจะไปเราก็ต้องข้ามสะพานไปนะคะ ดูสิคะหาดทรายแก้ว เหมือนมันไม่ใช่แก้ว เหมือนมันเป็นทรายเลยสวยงามมาก ก็เนื่องจากเมื่อเช้ามีพายุทั้งฝนฟ้าคะนอง ทั้งลูกเห็บทั้งฝน ช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้ก็เลยมีสภาพที่แบบว่าลมแรงมากพอสมควรเหมือนกันนะคะ หาดทรายแก้วตรงนี้จะอยู่ติดกับสวนสาธารณะของอำเภอโอมุระค่ะ แค่เราเดินขึ้นกำแพงไปตรงนั้นก็จะเป็นสวนสาธารณะแล้วนะคะ เรามาที่นี่หลายครั้งแล้ว แต่เราไม่เคยมาถ่ายรูปที่นี่สักครั้งเลยค่ะ ไม่เคยแบบลงไปเหยียบเลย ได้แต่ดูเฉยๆ ดูความละเอียดของทรายค่ะ อันนี้ต้องเป็นทรายแบบละเอียดเลยนะคะ ถึงจะแบบเกาะกันเป็นแบบนี้อะ แต่นี่ไม่ใช่ทราย แต่นี่มันคือเศษแก้วละเอียดยิบเลยค่ะ แล้วไม่มีคมด้วยนะคะ นี่เราไปเจอของใครก็ไม่รู้ มันตกเรี่ยราดอยู่เราก็เลยเก็บมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เนี่ยค่ะ กลับเราก็ขึ้นมาเดินในสวนสาธารณะอีก สวนสาธารณะที่นี่มีจุดให้เที่ยวอยู่ 7-8 จุดนะคะ แต่เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เขามีแผนที่บอกอยู่ ก็ระยะทางสวนสาธารณะที่นี่ก็ประมาณ 1 กิโลกว่า เราเดินไปแล้วเราก็หาไม่เจอ เราไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนนะคะ อันที่เจอก็มี อันที่ไม่เจอก็คือไม่มี มีนาฬิกา 3 ทิศด้วยนะคะเนี่ย <laughs> เราว่ามันเจ๋งมากเลยค่ะ จะอยู่ทิศไหนก็มองเห็นนาฬิกา สวนสาธารณะที่นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่แบบบ่าวสาวมานั่งถ่ายรูปกัน แล้วก็ที่เราเจอเยอะที่สุดก็จะเป็นคนจูงสุนัขนะคะ จูงสุนัขมาออกกำลังกาย จูงสุนัขมาเดินเล่น เพียบเลยค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ